สวัสดีครับสวัสดีช่วงบ่ายๆนะครับผมช่วง บ่าย สี่โมงนะครับผมสี่โมงเย็นนะครับก็ได้เวลาอีกแล้วดอกคูณของเรานะครับผมก็จะ เข้าไปในหมู่บ้านนะครับช่วงภาคบ่ายนะครับผม อาบน้ำก่อนเด้อดอกคูณเด้ออาบน้ำก่อนครับ ชำระร่างกายก่อนเด้ออากาศก็ร้อนมากนะครับผมแม่ๆมา สามสี่วันแล้วนะครับผมแต่ช่วงเช้าจะหนาวนะครับแม่ครับผม ช่วงเช้าอากาศจะเย็นนะครับ แต่ช่วงสายมานี่ก็ร้อนอบอ้าวเลยนะครับผมอันนี้ก็จะจะสี่โมงแล้วครับผมอีกแค่สิบนาทีก็สี่โมง สี่โมงเย็นนะครับ ก็ยังแดดก็ยังจ้าอยู่เลยนะครับผมแม่แม่ดู แดดยังจ้าอยู่เลยครับผม อาบน้ำก่อนนะคุณเอ้ยยุ่มชุ่มฉ่ำก่อน เย็นกายเย็นใจก่อนเด้อเดี๋ยวค่อยเดินเข้าไปในหมู่บ้านครับ เดี๋ยวก็ได้กินกล้วยกินอ้อยอีกเด้อเดี๋ยวแม่แม่ก็ มีคะแนนมาเมตตา ป้อนอาหาร ตอนนี้ก็ลงมา อยู่เขต อำเภอเฉลิมพระเกียรติแล้วนะครับผมแม่แม่ครับผม เฉลิมพระเกียรตินะครับโคราชนี่นะครับผม ลงมาจากชัยภูมิได้หลายวันแล้วนะครับแม่แม่ ตอนนี้ก็อยู่เขตโคราชนะครับผม ก็วกวนมาที่เดิมนะครับที่มาตั้งแต่เริ่มแรกครับผมตั้งแต่ออกจากบ้านมาครับผม ก็วนมาที่เดิมอีกแล้วนะครับ ก็ไม่ค่อยมี แม่แม่อยู่บ้านนะครับผมเงียบเหงามากเลยครับแม่แม่ครับผมแต่ละวันนะครับเงียบเหงามากเลยนะครับ สองโมงกว่าๆนี้ก็คนเงียบแล้วนะครับผมแม่แม่ก็ เดิน <laughs> มาเห่าเฉยๆครับในหมู่บ้านนะครับแม่แม่ ท่านใดที่อยู่บ้านก็ไม่มีคะแนนนะครับผมที่จะ มาบูชาของแล้วก็มาป้อนอาหารให้ดอกคูณนะครับ ก็แถวนี้เขตจักราชเขต เฉลิมพระเกียรติก็ทำอ้อยกันนะครับผมไร่อ้อยกัน ก็อย่างว่านะครับผมช่วงนี้ก็ตัดอ้อยด้วยนะครับ ก็ไม่มีแม่แม่ อยู่บ้านกันนะครับผม ก็ไปเรื่อยๆเด้อดอกคูณของเราเด้อเดินไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับสู้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะถึงเวลานู่นแหละ อ่า ก็คงจะไม่ได้ขึ้นรถเนอะแม่ๆครับผมก็เดินเข้าในหมู่บ้านเลยนะครับผมเพราะวัดอยู่กับ วัดก็ติดกับหมู่บ้านเลยนะครับผมสำหรับวัดนี่นะครับผม มาทางนี้ลูกมาทางนี้ ขึ้นมามามา อันนี้มาทางนี้ เดี๋ยวไปกินเปลือกอ้อยก่อน ชุ่มฉ่ำแล้วเย็นสบายไหมดอกคูณ ดูตูดเขาสิแม่ <laughs> กลมเลี้ยวเลยนะครับกลมเลยนะครับแม่แม่ครับมาทางนี้มามามานะไป ไป นี่มาทางพี่นะมาทางนี้นี่เห็นเปลือกอ้อยพวกนี้ มาพี่ เออ เออนี่เอา นั่นแหละเออกินเอา ก็พักศาลาเมนนี่แหละครับผมแม่แม่กลางวันกลางคืนก็พักศาลาเมนเหมือนกันนะครับ เอาลองท้องไปก่อนเด้อดอกคูณเด้อเดี๋ยวค่อยเข้าไปกิน ในหมู่บ้านต่อเด้อ เราได้กินกล้วยกินอ้อย ขอให้โชคหมานเด้อเย็นนี้เด้อดอกคูณมันหมานเด้อ หมานทั้งคนหมานทั้งช้างนั่นแหละ ดอกคูณก็ได้มีแม่แม่มาป้อนอาหารแล้วก็ พ่อควานแม่ควานทีมงานก็ได้ แม่แม่มาบูชาของเด้อดอกคูณเด้อโชคหมานเด้อเย็นนี้เด้อ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อแม่แม่ครับผม ก็ไว้พบกันคลิปหน้าต่อไปนะครับ ครับผมกราบขอบพระคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ